แจ๊บ เอาไปเลยนะสักตัวนึง นี่ค่ะด้านหลัง นี่น้ำนะมันจะมอง มองทะลุออกไปที่นี่ต้นไม้มันบังอยู่ ตรงนี้มันต้องพังออกนะ มันต้องรื้อออกทั้งหมดเลย
ใช่ ตรงนี้
แล้วก็ทะลุออกมาก็เป็นน้ำ
ตรงนี้เราจะเอาหญ้าออก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวนบรรยากาศธรรมชาติของนักร้องลูกทุ่งฮายอาภาพรนครสวรรค์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกเลยว่าที่ดินสวยมาก มีแม่น้ำไหลผ่านด้วย หลังจากก่อนหน้านี้แอดมินได้พาทุกคนไปชมบ้านหลังใหม่ของฮายอาภาพรมาแล้ว ใครเห็นต่างก็บอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆ สมกับที่ทำงานหนัก สร้างสินค้า สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง โดยฮายอาภาพรนครสวรรค์นั้นเรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัย มีธุรกิจหลายอย่างที่สร้างรายได้ เช่นธุรกิจอาหารเสริมไฮแบรนด์ขายอาหารแปรรูป เช่น ปลานิลแดดเดียวและน้ำพริก และลงทุนในธุรกิจอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับธุรกิจเกษตรและอาหารเสริมด้วยอย่างปลานิลแดดเดียวก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่สร้างรายได้ดี ซึ่งเริ่มจากช่วงวิกฤตโควิดที่คอนเสิร์ตถูกยกเลิกนั่นเองผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆ นอกจากปลานิลแดดเดียวแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่นหมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียว นอกจากอาหารแปรรูปแล้วยังมีธุรกิจน้ำพริกด้วย ส่วนธุรกิจอาหารเสริมไฮแบรนด์เป็นธุรกิจอาหารเสริมที่ลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีหุ้นส่วนใดๆ เพื่อให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและควบคุมคุณภาพได้ดี มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม เช่น กาแฟ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร รวมไปถึงธุรกิจการเกษตร และยังมีงานในวงการเป็นหลักด้วย ก่อนหน้านี้ แอดมินเคยพาทุกคนไปชมบ้านหรูสุดอลังการของฮายอาภาพรมาแล้ว ในครั้งนี้เราจะไปชมบ้านสวนบรรยากาศดีท่ามกลางธรรมชาติกันค่ะ โดยบ้านสวนของฮายอาภาพรอยู่ที่เดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่สองไร่ วิวธรรมชาติสวยและร่มรื่นทุกมุม ฮายอาภาพรได้เผยบรรยากาศบ้านสวนให้แฟนคลับได้ชมกัน ทั้งในอินสตาแกรมและ ติ๊กต็อก จะเห็นได้เลยว่ามีแม่น้ำไหลผ่านด้วย นั่นก็คือแม่น้ำท่าจีน เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจจริงๆเธอได้เผยบรรยากาศบ้านสวนแห่งนี้ พร้อมเผยว่าเห็นมุมบนใช้โดรนถ่าย สวยเนอทุกคน พื้นที่สีเขียวเยอะมาก ธรรมชาติจริงๆเลย คนเราพอผลสุดท้ายก็โหยหาธรรมชาติกันทุกคน สวยงามมาก ยิ่งถ่ายมุมบนแบบนี้ยิ่งสวย อันนี้แม่น้ำท่าจีน พร้อมถามแฟนคลับว่า สวยไหม ทุกคนว่าสวยไหม ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ช่วยดูหน่อย ซ้ายขวาหน้าหลังและได้ลงภาพของบ้านสวนแห่งนี้มีแคปชั่นว่า อยู่ที่นี่สวยๆ เดิมบางนางบวชจ้า ใครว่างมาคุยกันนะ ความใฝ่ฝันมีบ้านริมคลอง เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นมาฝาก สวยไหมล่ะ ไม่สวยบอกสวย นอกจากนี้ยังเผยคลิปเก็บมะขาม มีต้นมะขามเป็นของตัวเอง มีแคปชั่นว่า ฉันมีต้นมะขามเป็นของตัวเองแล้วจ้า เก็บมะขาม เอาไปตำ น่าจะอร่อย ลุ้นว่าจะมีแตนไหม เรียกว่าเป็นบ้านสวนท่ามกลางธรรมชาติ มีแม่น้ำไหลผ่าน แอดมินเชื่อว่าต้องเป็นบ้านสวนในฝันของหลายๆคนอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ก็ไม่มีรายได้เลยไง
อ๋อ
ตอนนั้นเรามีรายได้ทุกวันไง
อ๋อ มา
นี่นี่ก็ต้นว่าอีก
ซ้าย
สี่สิบวา
สี่สิบวา
หรอ ดูลึกเนาะ
ลึก อ้าวแล้วนี่ลุงมัดไว้แล้วอ่ะ
เอากุญแจไปเลย
คุณแจ๊บ เอาไปเลยไปแล้วสักตัวนึง นี่ค่ะด้านหลัง นี่น้ำนะมันจะมอง มองทะลุออกไปที่นี่ต้นไม้มันบังอยู่ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ อันเนี้ย เป็นที่ที่ นี่ไงมาให้ดู
นี่
หลัง ที่เราเดินทะลุมา มันจะเห็นเป็นน้ำ น้ำ ป่า
อืม
แล้วก็เขา น้ำป่าเขา มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ทะลุออกมาก็เป็นน้ำ
ตรงนี้เราจะ เอาหญ้าออก
ป่าเขาของเราอะได้ต้นไม้ใหญ่เห็นปะ
อืม
ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่นี่บังอยู่ต้นเดียวเอานู้นเต็มเลย
อืม
ต้นไม้ใหญ่เอาส่องไปดูต้นไม้ใหญ่ตรงนู้น แล้วคลองกว้างนะ กว้างกว่าอันนั้นไหมกว้างกว่าไหมกว้างกว่าเนาะ
กว้างกว่า
ความกว้างอือ กว้างกว้างกว้าง เห็นมุมบนใช้โดรนถ่ายสวยเนาะทุกคน พื้นที่สีเขียวเยอะมาก ธรรมชาติจริงๆเลยคนเราเนาะ พอผลสุดท้ายก็โหยหาธรรมชาติกันทุกคน สวยงามมากยิ่งถ่ายมุมบนอย่างนี้ยิ่งสวย ว้าวดูสิ อันนี้แม่น้ำท่าจีน ว้าวสวยมาก รักแล้วแหละ ชอบแล้วมั้ง อืม พื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยทุกคนค่ะ สวยไหมถามหน่อยสวยไหมทุกคนว่าสวยไหม ถ้าดอกก็สวยก็จะจะสวยเลยค่ะ ถ้าบอกว่าสวยก็สวยเลยค่ะไม่ต้องรออะไรไม่คิดมาก ทุกคนเห็นด้วยไหมคะช่วยดูหน่อยค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้โหแต่ไม่รู้นะตอนนี้หลงไหลแล้วอะ รักเขาแล้ว รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตานะ อืม เห็นมุมนี้แล้วหลงไหลมาก รักมาก รักแล้วรักเลย ชอบแล้ว โอเคเนาะ ตามนั้นค่ะ ตามภาพเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องรออะไรละ เอารถมาเกตเลยดีกว่า อ่ะ จัดการ โอเค
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ